สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดฝากขายนะครับผมแบรนด์ BG Knife นะครับ เจ้าของแจ้งว่าเป็นมีดใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม มีความจำเป็นต้องการจะใช้เงิน ก็เลยส่งมาขายลดราคานะครับอ่ะผมยังไม่ได้แกะดูยังไม่ได้เช็คเลยนะ มาแบบนี้เลยนะครับ ก็มาลองแกะกันดูแล้วกัน ของบิ๊กโอ้เดี๋ยวนะ ถุงมือผมมันจะจับแล้วจะทำตรงนี้มันดำไหมนะครับ เอาเทปดำออกก่อน คือของ BG Knife เนี่ยนะครับ มา เวลาส่งมาเนี่ย ใส่ถุงซีลสุญญากาศมาให้นะครับ ก็เหมือนขายขนมเลย แต่ก็โอเคคือไม่ได้อะไรนะ โอเคมากๆเลยนะ เจ้าของฉีกถุงมา นี่นะครับผม BG Knife นะครับผม เล่มนี้นะ เจ้าของแจ้งมานะครับผม 3,790 บาท ราคาซื้อมาจากช่างนะครับ BG Knife นะครับเสนอขาย แน่นไหมแน่นมาก งาน BG Knife เนียนนะครับ เสนอขาย 3,500 บาทก่อน ต่อรองได้นิดหน่อย เขาแจ้งว่าแบบนี้นะครับ ก็มาลองดูกันนะ อาจจะมีรอยดำๆจับขี้มือมาแล้ว ไม่ใช่ขี้มือโทษที จับมาแต่ไม่เคยใช้งานอ่ะดูนะครับผม งาน BG Knife ผมบอกเลยนะ เนียน ถ้าคนชอบงานเนียนนะครับ งานเนียนงานละเอียดก็ต้อง BG Knife นะครับ ใช้ได้นะ และราคา 3N 695 นะครับ ใบนะ อยู่ในกลุ่มของสแตนเลสต้านสนิมนะครับผม เกรดที่ใช้ทำใบมีดผ่าตัดนะครับ ถ้ามีคนถามผมว่ารักษาคมดีเท่ากับ D2 ไหม คืออาจจะไม่เท่าแต่เด่นกว่าในเรื่องการต้านสนิมประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้และเราใช้งานด้วยความระมัดระวัง มันก็ใช้งานได้นะครับ มันมีหลายคลิปแล้วที่ผมเอาไปทดสอบเหล็กเบอร์นี้นะครับ เป็นของช่างท่านอื่น แกชื่ออะไรผมลืมชื่อแกเฉยเลยอ๋อบ้าบินไนฟ์นะครับ ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยเอาไปทดสอบนะ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์ไม่เคยส่งมาให้ทดสอบ อย่างของบ้าบินเจ้าของแบรนด์เขาส่งมาไง ให้เอาไปทดสอบนะครับ ของเขาขายดีนะ ยี่ห้อนี้นะครับผม 3,900 คือถ้าไม่ใช่ด้ามสีนี้รู้สึกว่าราคาก็จะถูกลงไปอีก พอด้ามเป็นสีนี้นะครับผม ก็เลยต้องบวกเพิ่มเป็นอีก 400 มั้งนะ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับผม บวกเพิ่มอีก 400 แล้วก็อะไรนะ มันก็เลยกลายเป็น 3,900 กว่าบาท หรือ 3,700 วะ ประมาณนี้แหละ แต่สรุปแล้วขาย 3,500 แล้วกันถูกกว่าเดิมลงมานะครับผม ดูคมนะ ผมไปช้าๆเพื่อผมจะเช็คไงว่ามันมีสะดุดไหมนะครับโอเค ไม่มีนะครับผม ก็ใหม่จริงๆนะครับ แต่มันยังกริปไม่ถูกใจวัยรุ่น ผมขอหน่อยหนึ่งนะ เบาๆนะครับไม่ได้หนักมากนะครับผม เบาๆเลยนะแจ้งแบบนี้นะ สนใจต่อรองได้นะครับเดี๋ยวผมส่ง EMS ไปให้นะวิธีปัจจุบันนี้ใครส่งมีดมาฝากผมขายนะครับผมอาจจะคิดราคาแพงกว่าเดิมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมจะส่งเอกชนมันจะ20 30 40ประมาณนี้แต่พอผมเปลี่ยนมาส่ง EMS เนี่ยนะครับบางทีมันก็80 90หรือถ้าของใหญ่ๆหนักๆก็เป็น100นะครับผม มันก็จะแพงขึ้นเพื่อความปลอดภัยพอดีมันมีเคส ของมัน เกือบหาย แจ้งว่าส่งแล้วแต่ยังไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ยครับในระบบผมกลัวผมก็เลยหยุดก่อน หยุดหมายถึงว่าหยุดส่งพวกเอกชนนะ เพราะผมบอกพี่เจ้าของมีดที่สั่งของไปนะครับและของไม่ถึงเนี่ยผมบอกไม่ต้องห่วงนะยังไงผมก็ชดใช้เงินพี่เต็มจำนวน ต่อให้ผมส่งแล้วก็เถอะนะครับ โอเคนะเนี่ยก็ผมว่ามันก็จะดีขึ้นนิดเดียวนะครับ ขุยตอนแรกๆเนี่ยนะครับมันยังมีอยู่พอเราเก็บด้วยหนังเนี่ยครับขุยกระดาษเนี่ยมันก็จะหายไปหน่อยนึงนะครับ โอเคอ่ะมาดู น้ำหนัก ทดสอบให้ดูว่ามันเป็นมีดใหม่นะครับทดสอบแค่นี้นะไม่มีการกรีดกระดาษไม่มีการกรีดเชือกกรีดอะไรนะครับผม เฉพาะใบมีดนะครับ155 กรัมนะครับรวมซองเข้าไป260 กรัมนะครับ ใบเก็บ ไม่ใช่แล้ว BG Knife อ่ะโฆษณาให้เขานะครับ ใบนะครับผมความยาว4นิ้วนะ4นิ้วเลยนะครับผม ส่วนตัวด้าม ก็4นิ้วนะครับ ความกว้างของใบ1นิ้ว1หุนนะครับก็กว้างนะครับ แล้วก็ ความหนา น่าจะ 4-5 มิลเท่าละมั้ง 4.01 มิลนะครับผมลักษณะทำคมเป็นแบบ V นะครับคม V นะลงมานะครับผม ก็ เน้นงานเฉือนนะครับงานแร่นะครับงานแคมปิ้งนะครับ ฉุกเฉินต้องใช้ สำหรับตอกสันหรือว่า เอาตัวรอดเนี่ยมันก็ใช้ได้ตัดเชือกนี่สบายเลยนะแล้วก็ ตอกสันต้องบอกนะ ไปดูในคลิปผมดีกว่าตอนแรกนะผมวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็กระแทก ปั้งแรกเข้าไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะเกิดความเสียหายที่คมเทคนิคก็คือต้องให้มันค่อยๆกินไปก่อนเตาะเตาะเตาะให้มันกินลงไปนะครับเพื่อให้หน้าสัมผัส ของมีดกับของ ตอนนั้นผมต่อกับไผ่นะแต่ผมไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะยี่ห้ออื่นนะ ต่อกับไผ่นะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสเนี่ย มันกินเข้าไปในเนื้อไม้แล้วมีแรง ในการกระแทกเนี่ย พื้นที่ในการรับแรงเพิ่มขึ้นนะตอนที่ผมตอกตอนที่มันตอกไปในจังหวะแรกที่มันยังไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ย หน้าสัมผัสระหว่างมีดกับไม้เนี่ยมันแค่หน่อยเดียวเพราะฉะนั้นเวลาผมตอกปึ้งเข้าไปเนี่ย การรับแรงของใบมีดนะครับจุดเล็กๆไงมันรับทั้งหมดไงมันก็เลยเกิดความเสียหาย ตรงคมเนี่ยจะแบบ เห็นรอยของความเสียหายนิดเดียวนะก็เอาไปเก็บด้วยหนังนะครับแล้วก็เก็บด้วยหินเบอร์ละเอียด ก็หายนะครับจากนั้นก็ คือผมอยากจะรู้ว่า เทคนิคการใช้อะไรประมาณนี้ผมทำคลิปไว้แล้วลองไปหาดูแล้วกันนะครับผม ก็จะแต่ก็คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือว่า ถ้าเราเข้าใจมีดเข้าใจเหล็กนะครับว่าประสิทธิภาพมันขนาดไหนแล้วเราใช้งานด้วยความระมัดระวังเนี่ยนะครับมันสามารถผ่านสถานการณ์ที่จำเป็นได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ ถึงไหนละ ความหนาอ๋อรู้หมดแล้วนี่นะครับเพราะนั้นก็ครบแล้วโทษที <laughs> ก็จบ เลยนะ ไม่มีอะไรมากBG Knife แบรนด์เขา ติดตลาดอยู่แล้วติดตลาดในกลุ่ม FC ของเขานะเห็นเปิดมากี่ทีก็หมดนะครับ ของดีนะอบชุบโรงงานมาตรฐานนะครับ N695 นะครับ ดูด้ามให้ดูด้ามก่อนแล้วกันดูความแน่นหนาความเนียนนะครับผม G10 นะไม่ต้องห่วงเรื่องของ จะแตกจะลอดจะล่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งมีปัญหาก็ส่งให้เจ้าของแบรนด์ BG Knife นะครับ เคลียร์ได้ซ่อมได้ผมว่านะน่าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะถ้าเกิดจากการใช้งาน อันนี้ผมเดานะลองติดต่อช่างดูนะครับเพราะบางช่างผมเคยส่งไปแก้ซอง ของที่เพิ่งมาอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับผม โอเคแน่นเห็นได้ยินเสียงใช่ไหมครับดังแกร็บนะครับแน่นนะเวลาออก ผมจะลองดูดิถ้าเกิดพลาดเกิดดึง ไม่ต้องห่วงนะผมไม่ได้ดึงเร็วนะครับผมจะลองดูว่ามันจะโดนนิ้วไหม ปึ๊ดแรกโดนตรงนี้ โดนนะคือ ที่ต้องบอกเพราะว่าผมกลัว คือบางคนเวลาไอ้ตรงเนี้ยเหน็บใส่กระเป๋า โทษเหน็บใส่เข็มขัดเนี่ยเวลาชักเนี่ยมันไม่โดนหรอกแต่ผมกลัวว่าบางคนเนี่ยนะครับบางท่านนะจับ อย่างนี้จับอย่างนี้ก็โอเคแต่บางคนกลัวจะเผลอคืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับบางทีเราลืมตัวนะบางคนก็ไม่เผลอนะครับถ้าดึงแบบนี้นะครับชักมีดออกมามันจะเข้ากับนิ้วแน่ๆเลยนะครับผม ต้องบอกแบบนี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะแบรนด์นี้นะครับ เป็นแบบนี้เยอะนะครับผมก็จะพยายามเตือนว่าจะใช้มีดนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับจะเอาออกจากซองก็มีสติ จะเคลื่อนที่จะเดินก็เอามีดเก็บเข้าซองก่อนแล้วค่อยเคลื่อนที่ค่อยเดินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ถ้าผมพูดอะไรไปไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยนะไม่ได้มีเจตนาจะบูลลี่ใครนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ